สวัสดีครับอยู่กับรายการ LKG และอ้ำคิงเกมเมอร์วันนี้อยู่ในช่วงไร้สาระไปวันๆนี้ก็จะมากินมะม่วงนะครับ ไม่ให้ไม่ให้มากินมาสอนทำแบบผม นี่ของมะม่วง นี่เกลือ นี่น้ำพริกตาแดง นี่ก็น้ำตาล นี่ก็น้ำปลา เคยสิ่งที่ต้องทำคือ หั่นมะม่วงให้กลายเป็นแผ่นแบบนี้ แล้วก็เอาน้ำพริกตาแดง อือหืออร่อย ใส่ไปสักแค่นี้นะ พอประมาณ ที่จริงใส่ เนี่ยเต็ม สองเอ้ยสัก ช้อนชาหนึ่งช้อนชาโอเค เปิดฝาเนี่ย ใส่น้ำปลา หนึ่งช้อนชา แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง หนึ่งส่วนสองหรือเปล่าหรือว่าสองส่วนหนึ่งไม่รู้ ไม่รู้นะครับ โอเค เกลือครับ เกลือก็ ใส่เท่าน้ำปลานั่นแหละครับน้ำตาลน้ำตาลเอ้ยเกลือใส่หนึ่งช้อนชานะครับ ส่วนน้ำปลาก็ใส่ให้ได้น้ำมันนะครับแค่นั้นแหละแล้วก็คนให้เข้ากัน คนนะครับคนไม่ใช่สุนัขให้เข้ากันนะอุ๊ยต้องใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วล่ะ ใส่น้ำปลานะครับแนะนำอย่าใส่เยอะนะครับมันไม่อร่อย มันจะดูอันนี้ไป น้ำตาลก็ อย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันเลี่ยน เดี๋ยวมันไม่เลี่ยนหรอกมันใส่พริกไปด้วยเออไม่เลี่ยนแล้วไม่เลี่ยน มันต้องเป็นอะไรน้ำมันอะไรพวกนี้เลี่ยนถ้าใส่น้ำน้ำตาลไปด้วยเนี่ยไม่ไม่ใส่น้ำปลาต้องใส่น้ำตาลนะคนพอคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็กินนะครับ เท่านี้ก็จะได้น้ำพริกมะม่วงที่แสนอร่อยนะครับ มะม่วงนะครับถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ไปหาซื้อกันใน กันในตลาดนะครับคนที่จะหั่น หั่นมะม่วงนะครับก็ ขอให้เป็นผู้ใหญ่นะครับเด็กๆไม่ควร ไม่ควรหั่นนะครับเพราะว่า เดี๋ยวบาดมือนะครับ ผมไม่เคยมีแผลแต่แต่เคยโดนคัตเตอร์บาดตอนเด็กๆนี่ นี่เป็นเรื่องเลย โอเค มะม่วงของเราก็เสร็จแล้วครับเสียงนี่ก็ มันเป็นเสียงจากทางโทรศัพท์มือถือมันก็เปลี่ยนนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครก็เอาไปลอง ทำกันได้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ